สิบความเชื่อโบราณ ที่อย่ามองข้ามเด็ดขาด หลายคนคงสงสัยนะครับว่า ทำไมคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุหลายคน ชอบห้ามเราไม่ให้ทำโน่นทำนี่ แล้วมักบอกว่าเป็นความเชื่อมาแต่โบรโบราณ ถ้าทำแล้วจะอัปมงคล ดวงจะไม่ดีบ้าง จะไม่มีโชคไม่มีลาภบ้าง และบางที อาจจะมีถึงกับมีอันเป็นไปเกิดหายนะเลยทีเดียว จึงมีคำจากคนรุ่นหลังอยู่เสมอว่า มันจริงหรือ ทำแล้วจะเกิดขึ้นจริงตามคนโบราณบอกไว้หรือเปล่านั้น ผมก็ไม่ทราบได้ แม้บางครั้งหลายเหตุการณ์ที่ผมพบเจอ ก็ดูจะใกล้เคียง แต่ก็ยังไม่มีสิ่งพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน มีหลายความเชื่อที่มีนัยยะ ที่แฝงไว้ด้วยความปลอดภัยของคนในยุคสมัยหนึ่งสมัยหนึ่ง และหลายความเชื่อ ก็ยังเชื่อได้อยู่เสมอ แม้จะผ่านมานานแล้วก็ตาม วันนี้เลยขอแชร์กันครับว่า ความเชื่อเหล่านั้น ที่คนเฒ่าคนแก่ห้ามไว้ มันมีความจริง ที่เขาต้องการจะสื่ออะไรบ้าง หนึ่ง ผึ้งมาทำรังในบ้าน บ้านนั้นจะมีโชค มีลาภ อย่าไล่ไป ความเชื่อ ถ้าบ้านไหนมีผึ้งมาทำรังอยู่ในบ้าน หรือบริเวณบ้าน ไม่ว่ารังเล็กหรือรังใหญ่ คนโบราณเชื่อกันว่า บ้านหลังนั้นจะมีโชค มีลาภ เพราะผึ้งเป็นสัตว์ตัวเล็ก ที่ขยันทำงาน อย่าไปไล่หรือไปทำลายรังผึ้งเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้บ้านนั้นเกิดความหายนะได้ ความจริง แม้จะเป็นตัวแทนของสัตว์ตัวเล็กที่ขยัน แต่ผึ้งก็เป็นสัตว์มีพิษ คนโบราณกลัวว่า ถ้าเราไปตีรังผึ้งเพื่อไล่ผึ้งออกไป จะทำให้ผึ้งรังแตก ไล่ต่อยคนในบ้านได้ หลายคนอาจจะมีอาการแพ้พิษผึ้งรุนแรง สมัยก่อนการเข้าถึงยารักษาพยาบาลยาก หากใครโดนผึ้งต่อยแล้ว มีอาการแพ้ผึ้ง อาจถึงกับเสียชีวิตก็เป็นได้ สอง ให้ก้าวเท้าขวาออกจากบ้าน ก่อนเข้าเท้าซ้ายจะมีโชค ความเชื่อ ก่อนออกจากบ้านไม่ว่าจะออกไปทำธุระอะไรก็แล้วแต่ คนโบราณจะให้ก้าวเท้าขวาออกจากบ้านก่อน เมื่อทำแบบนี้แล้ว จะทำให้วันนั้นโชคดี ไม่ว่าจะทำการทำงานใด ก็จะมีแต่ความสำเร็จ ดังที่ตั้งใจเอาไว้ ความจริง ทุกครั้งก่อนที่เราจะออกจากบ้าน ควรมีสติ รู้ตัวเองว่าจะทำอะไรที่ไหน การให้ก้าวเท้าขวาออกจากบ้านก่อนนั้น ก็เพื่อต้องการให้เรามีสติก่อน ให้ใจเย็นลงนิดหนึ่ง ไม่ต้องรีบร้อนวิ่งออกจากบ้านไป ช้าลงนิด จะได้ฉุกคิดว่าลืมอะไรหรือเปล่า สาม ห้ามกวาดบ้านในเวลากลางคืน ความเชื่อ โบราณว่าไว้ ถ้าปัดกวาดบ้านในเวลากลางคืน จะกวาดเงินกวาดทองที่สะสมมาตั้งแต่ตอนเช้าออกไปหมด ความจริง สมัยก่อนเราไม่มีไฟฟ้าใช้ พอตกกลางคืนมันช่างมืดมิด มองอะไรก็ไม่เห็นเลย การที่เรากวาดบ้านในเวลากลางคืนนั้น เลยมีความเสี่ยงสูง ที่จะไปปัดกวาดโดนข้าวของเครื่องใช้หล่นตกแตกเสียหาย หรือเดินชนนู่นชนนี่ อาจเกิดอุบัติเหตุ เกิดการบาดเจ็บได้ง่าย สี่ ห้ามผู้หญิงที่ตั้งท้องไปงานศพ เพราะวิญญาณจะเข้าเด็กในท้อง ความเชื่อ ถ้าหญิงตั้งท้องมีครรภ์ไปงานศพ จะถูกวิญญาณคนตายเข้าไปรบกวน หรือทำร้ายเด็กในครรภ์ ทำให้เด็กเกิดอันตรายได้ ความจริง หญิงตั้งครรภ์เป็นคนที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ สมัยก่อนนั้น การเดินทาง การแพทย์ยังไม่ก้าวหน้า สถานพยาบาลก็มีน้อย หรืออยู่ไกล เข้าถึงลำบาก หากหญิงตั้งครรภ์ไปงานศพแล้ว เกิดปวดท้องขึ้นมา หรือเจ็บป่วยกระทันหันขึ้นมา การดูแลหรือพาไปหาหมอหายา หาหมอตำแยนั้น จะลำบาก ดูทุลักทุเล คนเก่าคนแก่เลยต้องให้อยู่บ้าน ดูแลให้ดีมากกว่าจะเดินทางไปที่อื่น ห้า ตัดเล็บตอนกลางคืน วิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข ความเชื่อ หากใครตัดเล็บมือหรือเล็บเท้าในเวลากลางคืน จะทำให้วิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว อยู่ไม่เป็นสุข ความจริง สมัยก่อนนั้นวิธีการตัดเล็บ จะใช้มีดเจียนหมาก หรือมีดเล็กๆค่อยๆตัด ค่อยๆเล็มเล็บมือเล็บเท้า เวลากลางคืนมีเพียงตะเกียงดวงเล็ก แสงไฟสลัวสลัวเท่านั้น จึงดูจะเป็นอันตรายมาก อาจจะเกิดมีดบาดนิ้วมือนิ้วเท้าเราได้ จึงห้ามไว้นั่นเอง หก ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อในเวลากลางคืน ห้ามขานรับ ความเชื่อ ถ้าได้ยินเสียงร้องทัก หรือเรียกชื่อเราในเวลากลางคืน ห้ามขานรับ เชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ ที่อาจจะมาหลอกหลอน หรือหากเราขานรับเสียงเรียก จะเป็นการเชิญวิญญาณนั้นเข้ามาบ้านได้ ความจริง สมัยแต่ก่อนนั้น บ้านเรือนมีน้อย และอยู่ห่างกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันแบบหลังคาชนกัน เหมือนกับทุกวันนี้ อีกทั้งในเวลากลางคืนที่มืดมิดนั้น การจี้การปล้นก็มีอยู่บ่อย หากได้ยินเสียงเรียกชื่อในเวลากลางคืน อย่าเพิ่งรีบร้องขานรับ ควรดูให้ดีก่อนว่า เสียงเรียกนั้นมาจากที่ไหน มาจากใคร เพราะอาจจะเป็นเสียงของโจรผู้ร้าย ที่ลองเรียกเพื่อล่อให้เราออกมา แล้วทำร้ายเอาได้ เจ็ด ขึ้นลงบันได อย่าก้าวทีละหลายขั้น จะทำให้ทำมาหากินไม่สำเร็จ ความเชื่อ โบราณว่าไว้ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงบันได ให้ก้าวทีละก้าว ขึ้นลงทีละขั้น อย่าก้าวทีเดียวสามชั้น จะทำให้ทำมาหากินไม่สำเร็จ ความจริง เหมือนมีเหตุผล เพราะไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตาม การทำแบบไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยไป ตามแผนตามแบบขั้นตอน อย่างเกินความสามารถ หรือข้ามขั้นตอนนั้น ย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ยาก คล้ายกับการขึ้นลงบันได แต่หลายคนบอกว่า เดี๋ยวนี้เขาใช้ลิฟต์กันแล้วนะครับ ที่คนเก่าคนแก่ห้ามขึ้นลงบันได ทีละหลายๆขั้น เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยมากกว่า เพราะอาจทำให้เราพลาดตกบันไดมาเจ็บได้ การก้าวทีละก้าว ทีละขั้น ทำให้เราปลอดภัยนั่นเองครับ แปด อย่าลูบศีรษะของเด็ก ศีรษะเป็นส่วนศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อ โดยเฉพาะกับเด็กไทย คนไทยถือว่า ศีรษะถือเป็นส่วนศักดิ์สิทธิ์ อยู่สูง คนอื่นไม่ควรลูบเล่น หรือไม่ควรให้ลูบเล่น ความจริง เด็กทารกแรกเกิดนั้น ศีรษะจะมีบริเวณที่กะโหลกศีรษะยังไม่เชื่อมกัน บริเวณนั้นจะอ่อน นุ่ม มองเห็นเต้นตุบๆ อยู่ตลอดเวลา ซึ่งจะมีที่อยู่บริเวณตรงกลางศีรษะ และที่ท้ายทอย ซึ่งจะเชื่อมและปิดสนิท เมื่ออายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือน ผู้ใหญ่จึงไม่ควรลูบศีรษะเด็กในช่วงวัยนี้ เพราะอาจจะเกิดบาดแผล หรืออันตรายกับเด็กได้ครับ เก้า ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านจะโชคดี โบราณท่านว่า ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านใคร บ้านนั้นจะโชคดี ให้พูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ให้ไล่ตีเขาออกไป ความจริง ด้วยชื่อและพฤติกรรมที่มักพบในแหล่งน้ำที่สกปรก หากินซากสัตว์ กินของเน่าเปื่อย หรือแอบขโมยกินไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ก็บ่อย ตัวเงินตัวทอง ก็เลยกลายเป็นสัตว์ที่คนส่วนใหญ่รังเกียจ และมองว่าเป็นสัตว์อัปมงคล คนโบราณจึงคิดกุศโลบายให้เกิดความสบายใจ หากพบว่ามันเข้าบ้านใคร บ้านนั้นจะโชคดี ไม่ควรตี หรือไปทำร้ายสัตว์ชนิดนี้นั่นเอง สิบ อย่าชี้นิ้วไปที่รุ้งกินน้ำ จะทำให้นิ้วมือกุด ความเชื่อ ถ้าใครเห็นรุ้งกินน้ำ แล้วใช้นิ้วชี้ไปที่รุ้งกินน้ำ จะทำให้มือกุด ความจริง เรามักจะเห็นรุ้งกินน้ำ ในตอนหลังฝนตกใช่หรือเปล่าครับ ซึ่งส่วนใหญ่ช่วงนี้จะยังมีละอองฝน และพื้นยังเปียกอยู่ ยังมีน้ำขังอยู่ หากเดินหรือวิ่ง อาจทำให้เกิดการลื่นล้มได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเด็กๆ มักชอบวิ่งออกมาเล่นหลังฝนตก เมื่อเห็นรุ้งกินน้ำแล้ว อาจจะวิ่งเล่นชี้มือไปด้วย หากลื่นล้ม นิ้วมืออาจจะทิ่มตาตาบอด หรืออาจจะบาดเจ็บได้ เราจึงมักพบคนแก่เตือนเด็กแบบนี้เป็นประจำ ความเชื่อจริงแล้ว ผมว่าคำเตือนข้อห้ามของคนโบราณหรือคนแก่นั้น หลายเรื่อง ไม่ได้เก่าหรือล้าสมัยไปเลย ความเชื่อส่วนใหญ่มักต้องการสอน ต้องการเตือนให้มีสติ นึกถึงความปลอดภัยของตัวเราเองเป็นหลัก แต่วัฒนธรรมไทยเรามักจะเชื่อมโยงอยู่กับความเชื่อ เรื่องดวง โชคชะตา การบอกตรงๆ อาจทำให้เชื่อยากหน่อย เลยต้องใช้กุศโลบาย ใช้อุบายเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ เชื่อและฟังบ้าง ผมว่าหลายข้อก็ยังไม่ตกยุคตกสมัย ยังคงใช้ได้ดี คำว่าอาบน้ำอุ่นมาก่อน ยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับ